สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro ห้าเก้าห้าหก รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงโดยภาพรวมรายเดือน เป็นของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็เป็นของท่านที่เกิดราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ลัคนา ลัคนา ลัคนามิถุนชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปมาโดยตลอดเนาะ กดไลค์กดแชร์หรือว่าเป็นคอมเมนต์กดติดตามให้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา มาดูซิว่าในเดือนตุลาคมนี้ พอจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์มาบอกกันบ้างนะคะ โดยภาพรวมคุณมิถุนจ๋าไพ่สวย สวยเลยแหละในเดือนนี้ เดอะซันเข้ามาเป็นตัวเองแบบนี้เลยนะคะ จะแปลได้ว่า โอกาสค่ะ โอกาสก็ได้ สิ่งใหม่ๆก็ได้ สิ่งที่คุณรอคอย กำลังจะมาหาคุณแล้วเนาะ คุณมิถุนเนี่ยโดนราหูทับมาตั้งปีครึ่งละ สิบแปด เดือนที่ผ่านมา โอ้ยชีวิตเหมือนโดนเงา เหมือนโดน ตกอยู่ในความมืด มันไม่ได้มีความมั่นคงกับตัวเองสักเท่าไหร่ เอามันผ่านไปแล้วเนาะ ราหูออกไปแล้วนะคะ ซึ่งเดือนตุลาคมนี้ แสงสว่างเข้ามาแทนที่แล้ว พอมีแสงสว่างมันก็จะไล่ความมืดออกไป โอกาสค่ะ โอกาสดีๆ ความสดใสร่าเริง พลังงาน พลังของชีวิตก็ได้ เป็นตัวเราเองก็ได้ที่มันมีความฮึด เกาะธาตุไฟเนาะ มีธาตุไฟเป็นธาตุประจำไพ่แบบนี้ค่ะ มีความฮึดที่จะพุ่งทะยานออกไปข้างหน้าและบางท่าน กำลังอยากจะ นำเสนออะไรออกไปหรือเปล่า อยากจะเริ่มมีการทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่า สิบถ้วยเข้ามาอยู่บนหัวแบบนี้นะคะ มันคือกลุ่มคน มันอาจจะเป็นมหาชนก็ได้ เราอยากจะทำอะไรที่จะนำไปสู่ให้ชาวบ้านเขารับรู้ ตัวตนของเราเปิดตัวก็ได้นะคะ ตัวตนของเราก็ได้ หรือว่าสินค้าบริการอะไรของเราเนี่ย ในเดือนนี้มันมีโอกาสมากเลย ไพ่เด็ก ไพ่เด็กเข้ามาตั้งสามใบเลยนะคะ คุณมิถุนในเดือนนี้เด็กถ้วย เด็กไม้ เด็กดาบเข้ามา มันตอกย้ำค่ะ ตอกย้ำในการที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ เริ่มแล้วมันดีไหมล่ะ โอกาสมันเข้ามาหาคุณ โอกาสมันเข้ามาแล้ว แสงสว่างเข้ามาแล้วนะคะ บางท่านกำลังอยากจะทำโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ แล้วรอมานานเหลือเกิน ก่อนหน้านี้การรอของเราเนี่ยมันมีผลกระทบเข้ามาเหมือนกันนะ Temperance เข้ามานะคะ อยู่ในตำแหน่งของอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงไป มันมีการปรับโครงสร้างอะไรใหญ่ๆก็ได้ หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงใน ในแผนการของเราบางอย่าง แล้วมันเป็นยังไงคะเนี่ย ห้าดาบแบบนี้เนี่ย มันทุกข์ค่ะ มันปวดหัวแบบนี้เนี่ย ปวดหัวแล้วมันมี เหมือนกับอุปสรรคเข้ามาสิ่งต่างๆที่จะต้องฝ่าฟันแก้ไขอะไรเยอะเรื่อง โอเคมันผ่านไปแล้วเนาะ เดือนนี้โอกาสหรือว่าแสงสว่างมันเข้ามาแล้ว The Empress เข้ามาด้วย โอ้ สวยงามเหลือเกิน อย่างที่บอกเลยนะคะ มันเหมือนกับคุณกำลังจะ เอ่อ เตรียมออกอะไรบางอย่างใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่า นี่เป็นเหมือนกับคุณแม่ คุณแม่ท้องแก่เหลือเกิน ที่รอคลอดอยู่ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะคลอดละเดือนนี้ <laughs> คลอดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก็ได้ หรือว่าตัวตนของคุณ พลังงานของคุณมันจะออกมาแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนที่โอกาสสวยงามมากเลยนะคะ อย่างที่บอกว่ามันมีเด็กเข้ามา การเริ่มทำอะไรใหม่ๆ มันสวยงามมาก ธาตุไฟ ประเด็นคือธาตุไฟไม่ได้เข้ามาใบเดียวสิ ธาตุไฟเข้ามาต้องสามใบเลยนะ Temperance ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็มีสัญลักษณ์ของธาตุไฟเหมือนกัน Strength เข้ามาก็เจอธาตุไฟอีกเหมือนกัน คือธาตุไฟมันจะเยอะไปไหนในเดือนนี้ ไม่ได้ว่าไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะ แต่อยากให้รอบคอบไว้นิดนึง ด้วยความที่ว่าธาตุไฟมันเยอะจนเกินไป หนึ่ง เราร้อนวิชาเลย <laughs> ร้อนวิชาอยากจะทำอะไรให้มันเร็ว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  ใจร้อน การกระทำเราก็จะร้อนไปด้วย และปากของเรานะคะ ปากของเราคำพูดของเราการเจรจาการติดต่อสื่อสารของเรา มันจะร้อนแรงขึ้นไปด้วย มันจะมีความหงุดหงิดเข้ามา หากเราต้องทำงานกับคนหลายๆคนในเวลาเดียวกันนิดนึงนะคะ ต้องเฝ้าระวังเรื่องของความหงุดหงิดเข้ามา ต้องบอกเนาะ ถึงแม้ว่าธาตุไฟมันจะสวยงามเหลือเกิน ตัวตนของคุณมิถุนคือธาตุลม ธาตุลมพอไปเจอไฟแบบน้อยๆ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร มันคือแรงกระตือรือร้น มันคือพลังจากภายใน แต่เข้ามาธาตุไฟตั้งสามใบแบบนี้ มันจะโหมหนัก นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณระวังเรื่องนี้ได้ คุณก็จะไปต่อได้อย่างสวยงาม Hermit เข้ามาไพ่มันเหมือนกับจะเตือนนะคะว่า นิ่งๆ ไว้บ้างในบางเรื่อง ยืดหยุ่นบ้างเป็นบางเวลาก็ได้ สติต้องมาแล้วนะคะ เนาะ ทุกอย่างมันรอคุณอยู่แล้วล่ะ อย่าต้องให้เสียเพราะอารมณ์ของเราเท่านั้นเอง เข้าเรื่องงาน งานประจำนะคะ หากท่านใดที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องของการปรับโครง ปรับโครงสร้าง หรือว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่มันใหญ่ๆโตๆแล้วมันเนี่ยมันเครียดเหลือเกิน มันทำให้ตัวเราได้รับผลกระทบในเรื่องนั้นๆเข้ามาเนี่ย ในเดือนนี้นะคะ มันจะค่อยๆปรับตัวเข้ามา เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น บางท่านนะคะ อาจจะได้รับความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนกอะไรต่างๆเข้ามา อย่างที่บอกว่าไพ่เด็กมันมี มันมีตั้งสามใบเข้ามาแบบนี้ คุณอาจจะได้ไปทำงานที่ไม่ใหม่เหลือเกิน ที่คุณไม่เคยได้ทำ มันมีการ มันมีจะต้องการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามา คุณทำได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย ไฟคุณมีพลัง คุณมี strength เข้ามาคือความ ความมั่นอกมั่นใจในตัวเองคุณทำได้ ค่อยๆทำไป ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกเลยการปรับโครงสร้างอะไรที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย มันเป็นการปรับแบบครั้งใหญ่มากๆ มันเซแหละ มันก็เจอผลกระทบมาบ้าง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ในเดือนนี้นะคะ คุณมีการได้รับอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่บอกเลยเนาะ คุณทำได้ คุณเอาอยู่แน่นอน ทำต่อไปได้เลยเนาะ ติดนิดเดียวนะคะ เรื่องของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นะคะ จะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเราก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่มีอายุแก่งาน อายุแก่งาน อายุงานที่มากกว่าเรา นิดเดียวนะคะ เพราะว่าคุณใจร้อน คุณเป็นไฟ คุณก็เจอคนที่เป็นไฟ เช่นการ Strength เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้านะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอย่างที่บอกก็ได้เนาะ แต่เขาจะต้องมีอายุงานมากกว่าเราเนี่ย เขาก็เป็นคนธาตุไฟเหมือนกัน เขาก็จะมีความร้อนแรงเข้ามา มีความหงุดหงิดเข้ามา ถ้าเป็นไปได้ ก็อย่าไปประทะกับเขา อย่าไปประทะกับเขานะคะ การพูดการจาอะไรเราก็อาจจะต้องใช้สตินิดนึง นิดนึงแหละ เพราะว่าไปเจอนางสิงแบบนี้ นางเสือแบบนี้ ก็ ก็ต้องดูแลตัวเองดีกว่า เนาะ ใน ในเดือนนี้นะคะ นิดเดียวที่จะต้องเฝ้าระวังเท่านั้นเอง ต่อมาเป็นเรื่อง เอิ่ม พนักงาน ประจำไปแล้ว อ้อ บางท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะทำโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ มาแล้วก็มันเหมือนว่ามันมีกรอบเวลาที่กำหนดว่าจะต้องให้เสร็จให้เร็วให้ได้ ตามที่มีระยะเวลาที่กำหนดแบบนี้ค่ะ ถามว่าคุณทำได้ไหม คุณทำได้ คุณทำเสร็จเลยนะคะ หรือไม่งานของคุณกำลังจะนำออกสู่สาธารณะ สาธารณชนใน เป็นการเปิดตัวก็ได้เนี่ย Impress เข้ามาสวยเลย สวยเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าใกล้คลอดเต็มทีแล้วสิ่งที่คุณได้รับผิดชอบ หรือว่าเป็นโปรเจกต์งานอะไร ใกล้คลอดแล้วสวยนะคะ คุณจะเป็นที่รู้จัก งานของคุณจะเป็นที่รู้จักต่อคนหมู่คนเยอะๆ สิบถ้วยเนี่ยค่ะ ก็คือมหาชนอย่างที่บอกเนาะ ทำได้นะคะ ในเดือนนี้ทำได้เลย แต่มันจะมีนิดหน่อยแหละ ในเรื่องของอารมณ์เข้ามา เพราะฉะนั้นยืดหยุ่นนะคะ จะเป็นการยืดหยุ่นกับตัวเองก็ได้ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปเนาะ หรือไม่ก็ยืดหยุ่นกับกลุ่ม ก็หรือว่าเป็นทีมงานของเรา ยังไงมันได้ออกค่ะ ยังไงมันได้เสร็จ ได้เริ่ม ได้เริ่ม หรือว่าได้เป็นที่รู้จักแน่นอนแหละในเดือนนี้ ในกรณีของคนที่ทำงานประจำนะคะ สติต้องมาแล้วเนาะ <laughs> แต่ไม่ได้มีอะไรเสีย ไม่ได้มีอะไรเสียต่อมา คนที่ทำงาน เอ่อ คนที่รองานใหม่ คนที่รองานใหม่ อันนี้ก็สวยงามเหลือเกินค่ะ สวยงามเหลือเกิน เพราะว่าตัวคุณน่ะจะมีออร่าและ ตัวคุณจะได้รับโอกาสดีๆ ถ้าไม่ได้รับโอกาสดีๆ ก็เป็นตัวเราเองนี่แหละ ที่มีไฟ มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน วิ่งเข้าหาสู่จุด มุ่งหมายที่เราต้องการ บางท่านนะ นี่ เห็นไหมคะ มันมีการเริ่มต้นใหม่ต้องสามใบนะ เด็กต้องสามใบ มันก็แปลได้ว่าคุณอาจจะมีการได้รับงานใหม่แต่ไม่ได้ ไม่ได้ที่เดียวซะด้วยซ้ำ เห็นไหม ถ้าพอเวลามานะ มันจะมาหลายๆที่เยอะๆเลยแบบนี้ค่ะ ก็เลือกเนาะ เลือกที่เราพอใจ เลือกที่ เลือกที่เรามีความสะดวกใจ มีความสุขในงานนั้นๆ เอาเป็นว่าคนที่รองานใหม่เนาะ มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่เนี่ย Impress เข้ามาอาจจะเป็นผู้หญิงที่ ที่ให้การช่วยเหลือเรื่องงานใหม่ของเราก็ได้ จักรพรรดินีเข้ามาเนาะ ได้รับความเมตตา ได้รับโอกาสดีๆใหม่ๆ ถ้าเป็นเรื่องงานที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เด็กในที่นี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะสายงานไหนเนาะ จะเป็นคุณครูก็ได้ จะเป็นคนดูแลก็ได้ หรือว่าจะเป็น เอ่อ ทุกอย่าง เป็นคุณแม่ เป็นเด็ก ทุกอย่างเลยเป็นโอกาสที่สวยงามมากเลยที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ สวยนะคะ สวยนะ แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ อืม จริงๆ The Sun เนี่ย ต่างประเทศก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณคิดอยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ โอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีมีสูงนะ มีสูงเลยนะคะ ต่างประเทศไปแล้วเนาะ หรือไม่ก็เป็น เป็นธุรกิจของเราเองก็ได้นะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ เอาเป็นว่าคนที่รองานใหม่ โอกาสเปิดค่ะ ถ้าโอกาสมันไม่เปิดเราวิ่งไปเลย เราวิ่งไปหาโอกาสนั้นๆเลย มันสวยเหลือเกินในเดือนนี้ เป็นกำลังใจให้เนาะ คุณมิถุนจ๋า มันมีโอกาสสวยๆแหละในเดือนนี้ ต่อมาในกรณีของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ย ในเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนเลยที่คุณกำลังจะนำสินค้าตัวเอง หรือว่าจะเปิดเหมือนกับเป็นการเปิดตัวตัวเองก็ได้ เปิดตัวตัวเองต่อสู่สาธารณชน หรือว่าเปิดตัวสินค้าของเราสู่สาธารณชน มันเหมือนกับรอมานานแล้วอะค่ะ รอคลอด <laughs> รอคลอดออกมามานานแล้วเนี่ย เดือนนี้เป็น เป็นเดือนที่สวยงามนะคะ เป็นเดือนที่ควรจะนำสู่สาธารณชนแต่เรื่องรายได้ต้องเอาไว้ก่อนเนาะ <laughs> เรื่องรายได้เอาไว้ก่อนนะคะ แต่มันมีคนจะรู้จักมากขึ้น จะรู้จักตัวคุณมากขึ้น จะรู้จักสินค้าที่คุณนำออกสู่สาธารณชนมากขึ้น ดีค่ะ ดีเลย โดยเฉพาะสินค้าของเรา ถ้ามันเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เด็กก็ได้นะ หรือว่ามันเป็นสินค้าที่นำเข้าส่งออกได้หมด ได้หมดเลย ด้วยความที่ว่าธาตุไฟมันสวยขนาดนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ เอิ่ม ของใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพลังงานได้หมด ได้หมดเลย หรือไม่ก็เป็นสิบถ้วยอะค่ะ สิบถ้วยก็อาจจะเป็นเรื่องของ ของงานบริการก็ได้ งานบริการก็ได้ งาน เอ่อ รีสอร์ทก็ได้นะคะ รีสอร์ทโรงแรมอะไรประมาณเนี้ย มันจะ มันจะมีคนรู้จักของ ของเรา หรือว่าผลิตภัณฑ์บริการของเรามากขึ้น ลองดูเนาะ ลองดูนะคะ ถ้าอยากจะเปิดตัวในเดือนนี้ สวยงาม สวยงาม คนอื่นเขาจะรู้จักของเราแน่นอนแหละ แต่ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ต้องทำแบบมีสติค่อยๆไปเนาะ ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อม แล้วขอโทษค่ะ <laughs> ลิ้นพันกันซะแล้ว ถ้ายังไม่ได้พร้อมหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ โอเค คนธุรกิจส่วนตัวไปแล้วนะคะ ต่อมาเรื่องเงิน ไม่ใช่สิ อ่ะ เรื่องเงินก่อนถูกต้อง ต่อมาเรื่องเงินเนี่ย อืม สิบใบนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้เห็นเหรียญเป็นรูปธรรมเลยเนาะ แต่ดูเหมือนเหมือนกับว่ามันคุณจะเป็นที่รู้จักแหละ ถ้าเกิดว่าคุณมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือไม่ก็คุณกำลังจะหางานใหม่อะไรก็แล้วแต่ ดูเหมือนว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของชื่อเสียงมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของเงิน แต่ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นเดอะซันเข้ามาแบบนี้นะคะ คุณจะได้รับโอกาสที่มันจะนำมาเรื่องเงินได้ในอนาคต เดือนนี้จะเป็นเดือนของชื่อเสียงก่อน การยอมรับต่อคนภายนอกก่อน แล้วเรื่องเงินมันจะตามมาทีหลัง เอาเป็นว่าเรื่องเงินถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนกับรายได้เข้ามาในเดือนนี้ คุณพอหมุนค่ะ คุณพอที่จะจับจ่ายใช้สอยได้แหละ เดอะซันเข้ามาแบบนี้ มันดึงดูด มันดึง ดึงดูดโชคลาภก็ได้ ดึงดูดสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ นำมาซึ่งเงินเข้ามาทีหลัง แบบนี้ดีเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เอ่อ โชคลาภ โชคลาภสวยนะ จะว่าไปถึงแม้ว่าไม่ได้มีภาพเหรียญเข้ามานะคะ แต่ตัวเองเป็นเดอะซันแบบนี้เนี่ย มันดึงดูดเหลือเกิน ให้คุณ ลอง คุณมีโอกาสดีกว่า คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภกับผู้หญิงท้อง ผู้หญิงท้องนะคะ มีโอกาสเหลือเกิน แล้วก็โชคลาภที่มาจากเด็กน้อย เอาจริงๆเด็กน้อยก็ได้นะ นี่ เด็กน้อย เพราะว่ามีเด็กเข้ามาเยอะเลยเหมือนกัน โชคลาภมีค่ะ มีเลยเนาะในเดือนนี้ ลองเสี่ยงดูก็ได้นะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะ เรื่องเงินผ่านไป อ๋อ เรื่องเงินนะคะ คุณอาจจะใช้เงินมากหน่อย ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว เพราะว่า ในครอบครัวคุณมีโอกาสที่จะมีการเพิ่มจำนวนประชากรเข้ามา หนึ่ง อาจจะเป็น มี มีใครท้องก็ได้นะคะ หรือว่ามีลูกน้องเข้ามา หรือว่ามีบริวารเข้ามาใหม่ๆ เพราะว่าเด็กมันเยอะเหลือเกินแบบนี้ คุณจะหมดเงินไปกับเรื่องนั้นๆมากหน่อย เป็นเรื่องของคนในครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของบ้านก็ได้ เป็นการตกแต่งซ่อมแซมต่อเติม บ้านที่อยู่อาศัยก็จะหมดเงินไปกับเรื่องนี้ หน่อยแหละ หน่อยแหละในเดือนนี้เนาะ แต่คุณก็หมุนได้ คุณเอาอยู่นะคะในเดือนนี้ ความคิดความอ่านอะไรของคุณมันเจ๋งมากๆเลยในการที่จะไปได้เริ่มอะไรใหม่ๆ อ๋อ โอเค <laughs> ต่อมา เอ่อ เรื่องเงินไปแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ระวังเรื่องของความร้อนของตัวเองนิดนึงดีกว่า ความร้อนความหงุดหงิดของตัวเองจะไปกระทบคู่ของเรา เห็นไหมคะ สองใบนี้มันจะมีเหมือนกับแตกต่างกันเหลือเกิน เดือนนี้เรามีความสดใสร่าเริงในการจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ บางท่าน อยากจะเรียนอะไรเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันเนาะ อ้าว เดี๋ยวเราจะข้ามประเด็นความรักไป ขอพูดความรักให้จบเลยนะคะ คือด้วยความที่ว่าเรามีความสดใส เรามีแรงพลังขับเคลื่อนที่ดี มีความกระตือรือร้นเหลือเกินเนี่ย เราอาจจะไปใส่ใจกับสิ่งอื่นมากกว่าคู่ของเรา แล้วก็เราจะทำอะไรแบบเร็วๆ ซึ่งแตกต่างจากคู่ของเราเหลือเกิน Hermit เนี่ย เนิบๆ ช้าๆ นิ่งๆ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะที่ ที่เราจะมีความหงุดหงิดกับคู่ของเรา เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะเร็วๆเร็วๆ แต่เขาจะมีความ เหนื่อยๆ นิ่งๆ ไปบ้าง ไปบ้าง ก็ระวังเรื่องของ ของการขัดแย้งนิดนึงนะคะ จริงๆไม่ได้เห็นเรื่องใหญ่โตเท่าไหร่นะ จะว่าไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โต แต่ดูเหมือนกับมีความเหงาเข้ามาค่ะ จะเป็นเราเองที่ทิ้งให้เขาเหงา หรือว่าตัวเขาทิ้งให้เราเหงา ได้หมด ได้หมด ก็ใส่ใจกันมากขึ้นเนาะ มีความหวานให้กันนิดนึงนะคะ ในเดือนนี้ไม่อยากจะทำให้ความเหงาเป็นความเหงาแบบสะสม เดือนนี้ไม่เห็นปัญหาแล้วค่ะ แต่ถ้ามันเหงาสะสมแบบนี้ เราไม่ได้ให้ความรื่นเริงกับเขามากเท่าไหร่ ระวังเขาจะไปรื่นเริงกับคนอื่น ระวังไว้นิดนึงนะคะ ความรักเติมความหวานหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่องของความหงุดหงิดอย่าเอาความหงุดหงิดไปใส่เขามากเนาะ ไม่เป็น ไม่มีประโยชน์นะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกเนาะว่าอาจจะมีการเพิ่มประชากรในครอบครัวเข้ามา บางท่านอยากจะมีลูกใช่ไหมคะ มีโอกาสเลยนะนี่ Empress เข้ามาแบบนี้คุณมีโอกาสท้องนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีการ รับเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเป็นไปได้หมดเป็นไปได้หมดเอาเป็นว่ามันมีการเพิ่มจำนวนประชากรเข้ามาก็แล้วกันในเดือนนี้ ความรักความสัมพันธ์ผ่านไปนะคะต่อมาคนโสดคนโสดเนี่ยโอ้ยออร่างดงามเหลือเกินในเดือนนี้นะคะเห็นไหมเนี่ยมีเด็กเข้ามาต้องสามใบหมายความว่าคุณในเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดมากเลยแต่จะเป็นการดึงดูดคนที่อายุแตกต่างกันไม่ว่าจะเด็กกว่าหรือว่าจะมากกว่าก็ตามแต่ก็ตามแต่จะมีเข้ามาหลายท่านเหลือเกินมีเข้ามาหลายท่านแต่ดูเหมือนว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจคบใครจริงๆจังๆนะคะดู ดูเหมือนคุณจะมีความสนุกมีความสุขกับการใช้ชีวิต แบบร่าเริงเหลือเกินนะเวลานี้คุยกับคนโน้นคุยกับคนนี้แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเท่าไหร่เพราะมี Hermit เข้ามาแบบนี้คุณก็ยัง เหมือนกับอยู่แบบคนเดียวไปก่อนหรือไม่ก็ใช้ ใช้ความคิดพิจารณาอะไรบางอย่างที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรแต่มันจะมีอยู่หนึ่งคนนะที่ดูเหมือนจะ ชนะ <laughs> มีความแรง แรงในที่นี้นะคะมันเหมือนกับว่าเขาจะเข้าหาเราหรือไม่เราก็จะเปิดหัวใจให้กับเขามากหน่อยก็เนี่ยเด็กถ้วยเข้ามาเนาะอยู่ข้างๆตัวเลยอาจจะดูมีความเรียบร้อยนุ่มนิ่มนิดหน่อยคนที่เข้ามาหรือว่าอาจจะเป็นธาตุน้ำก็ได้นะคะที่เขาเข้ามาเราก็อาจจะเปิดหัวใจให้เขามากหน่อยแต่ท้ายที่สุดแล้วดูเหมือนคุณยังไม่ได้ตัดสินใจคบกับใครจริงๆจังๆก็ได้ดูกันไปก่อนก็ยังไม่เสียหายนะคะเพราะว่าคุณกำลัง มีเรื่องอื่นที่จะต้องให้ทำอีกเยอะเลยในเดือนนี้คนโสดไปแล้วนะคะต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในที่นี้ อืมดูเหมือนว่าด้วยความที่ว่าธาตุไฟมันมีมาต้องสามใบแบบนี้นะคะก็คือความร้อนในร่างกายระวังไว้หน่อยหนึ่งอาจจะเป็น อ่าร้อนในคือเป็นแผลในปากก็ได้นะคะหรือไม่ก็เนี่ยมันอยู่ในตัวเองแบบนี้ อืมแสบร้อนกลางอกก็เป็นไปได้กรดไหลย้อนนะคะเป็นไปได้เนาะระวังเรื่องนี้ไว้หน่อยทานน้ำให้มากหน่อย ลดความร้อนในร่างกายนิดนึงหรือบางท่าน เอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะคะถ้าเกิดว่ามีการเสียหายอะไรยังไงก็รีบซ่อมแซมเสียหรือไม่ก็ซื้อใหม่เป็นไปได้เหมือนกัน ธาตุไฟเยอะขนาดนี้ดูน่ากลัวหน่อยเพราะว่ามันมีแต่ไพ่ใบใหญ่เข้ามาแบบนี้ค่ะก็ไม่ค่อยเป็นผลดีในเรื่องของระบบไฟในบ้านรอบคอบเนาะรอบคอบนะคะ ส่วนถ้าเป็นสุขภาพเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่องของสายตาก็ได้อาจจะมีการแพ้แสงนะคะหรือว่าจะมีการสายตาแห้งอะไรเข้ามาบ่อยๆ นิดหนึ่งนิดหนึ่งหรือไม่ก็นี่เลย Hermit ปวดเมื่อย โรคคนแก่ค่ะ ยังไม่แก่เลย ยังไม่แก่ แต่ว่าโรคคนแก่จะมาแล้วเนาะ ปวด ปวดเมื่อยตามหลังตามขา นิดนึง นิดนึงเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ได้เห็นว่ามีอะไรที่จะต้องน่าเป็นกังวล อย่างเดียวที่เป็นกังวลก็คือเรื่องของความร้อนนี่แหละค่ะ ความร้อนแบบแสบร้อนกลางอกแบบนี้ อันนี้ต้องดูแลตัวเองแล้วนะ ทานน้ำให้เยอะหน่อยนะคะ มีประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะทุกๆประเด็นแล้ว อ้อ อีกอย่างหนึ่ง ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ หากท่านใดที่อยากจะเริ่มเรียนอะไรบางอย่าง ในเดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีเหลือเกินเนี่ย เด็กถือไม้เข้ามาบางท่านอยากจะไปเรียน ต่างประเทศ หรือไม่ก็เรียน ภาษาต่างชาตินะคะ เดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่เปิดโอกาสให้คุณงดงามเหลือเกินสมองคุณดีมากๆ เรียนได้เรียนเลยนะคะ หรือไม่ เป็นการเรียนที่ เหมือนกับสามารถต่อยอดให้กับเรื่องงานของเราได้ เป็นการฝึกอบรมคอร์สสั้นๆก็ได้ในเรื่องของเนื้องานของเรานะคะ ไปเถอะ ไปเนาะ คุณก็จะได้ความรู้อะไรดีๆกลับมา หรือไม่ก็อยากจะเป็นการเรียนเอาจริงๆ Hermit เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นศาสตร์โบราณก็ได้นะคะ เรียนนวดก็ได้ เรียนโหราศาสตร์ก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าทุกๆการเรียนในเดือนนี้ ถ้าคุณอยากจะทำอะไร เป็นการได้เริ่มต้นใหม่ ทำเลยค่ะ อย่ารีรอเนาะ คุณพร้อมแน่ๆละพลังคุณมาไฟคุณมาเยอะขนาดนี้ แต่ไฟไหนๆมันก็มีร้อนมาตั้งสามใบ ระวังหงุดหงิดไว้นิดนึงเนาะ นิดนึงนะคะ ก็โดยภาพรวมนะคะ คุณมิถุนจ๋าในเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะ ที่ที่ไพ่ของคุณสวยมากเลยนะ มีเรื่องบางเรื่องที่จะต้องระมัดระวังไว้นิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่โดยภาพรวมสวยงูสวยอยู่นะคะ สวยอยู่เนาะ จะไพ่เสริมนะคะว่าจะมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมอีกไหม สำหรับคุณมิถุนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ระวังความหงุดหงิดเอาไว้นะคะ คู่ของเราอาจจะดูเหมือนไม่ได้ดั่งใจไปบ้าง แต่ ลองย้อนกลับมาดูนะคะ เป็นเราเองหรือเปล่าที่ หงุดหงิดใส่เขา โอ้ไพ่สวยค่ะ ขอพูดเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นเหมือนกับเด็กน้อย มันก็มีการตอกย้ำว่าบางท่านอาจจะหนีท้องก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นการเพิ่มประชากรในครอบครัวเราดีดีเลย และไพ่ใบนี้มันเหมือนกับเป็นซีรีส์ต่อกัน <laughs> อันนี้ท้องใช่ไหมคะ อันนี้คลอดออกมาเลย หมายความว่าอะไรที่คุณได้ทำในเดือนนี้นะคะ คุณจะนำเสนอออกมาเนี่ย มัน มันดีนะ มันได้รับ การยอมรับจากผู้คนอื่นๆนะคะ หรือไม่ก็เป็นที่รู้จักกับคน เยอะๆเนี่ยสวยงามเลย แล้วก็ย้ำในเรื่องของเด็กมันคือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อย่าท้อนะคะ ทุกอย่างเนี่ยราหูมันก็ก่อกวนมาปีครึ่งเนาะอาจจะมีการท้อไปบ้างเนี่ยห้าดาบแบบเนี้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะ มันมีลงได้มันก็ต้องมีขึ้นได้ แล้วช่วงเดือนนี้มันอาจจะเป็นการที่เปิดโอกาสให้คุณแล้วนิดนึงนะคะ สู้ต่อเนาะคุณมิถุนจ๋าต่อมาไพ่ใบนี้นะคะ คือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละก็ยังเป็น ที่เห็นเลยเนาะจะเป็นศาสนาไหนก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาสนานั้นๆ อยากให้คุณ เอ่อเหมือนกับเพิ่มบารมีให้กับตัวเอง อาจจะมีการนั่งสมาธิก็ได้นะคะ หรือว่าสวดมนต์ก็ได้ ตามหลักศาสนาของเราเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนนี้จะช่วยคุณได้ค่ะ อาจจะเป็นการที่เรา เหมือนกับ ใส่บาตรทำบุญก็ได้ หรือไม่ก็เอาเท่าที่ศาสนาของเรา เหมือนกับเป็นเป็นข้อ ยังไงดี จะพูดยังไงให้เข้าใจเหมือนกับว่าอ่ะเราเราทำศาสนกิจอ่ะศาสนกิจดีกว่าตามศาสนาของเรานั่นแหละค่ะจะเป็นการเสริมเพิ่มบารมีให้กับเรา Hermit เข้ามาแบบนี้อาจจะเป็นการนั่งสมาธิก็ได้นะหรือว่าทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้มันจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆความสงบสุขเข้ามาเป็นไปได้เหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นการตอกย้ำว่าในเดือนนี้คุณไม่ควรจะใจร้อนจนเกินไปนิ่งๆเอาไว้เนาะทุกอย่างมันกำลังจะสำเร็จตามที่คุณต้องการแล้วล่ะหน่อยเดียวเท่านั้นนะคะนิ่งๆเอาไว้ ต่อมาไพ่ใบนี้นะคะเป็นการเหมือนกับย้ำในเรื่องของการใช้อารมณ์การใช้อารมณ์ในที่นี้อย่างที่บอกเลยเนาะว่าธาตุไฟมันเข้ามาเยอะขนาดนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราทำงานร่วมกันกับกลุ่มคนก็ระวังให้ดีเพราะมันมีการแตกหักกันได้เพราะว่ามันเหมือนกับเดินกันไปคนละทางคนละทิศแบบนี้เลยอะค่ะไม่สามารถที่จะจับมือร่วมกันไปทำไปให้มันตลอดรอดฝั่งเพราะฉะนั้น ไพ่ออกมาเตือนแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดแบบรุนแรงเสมอไปไพ่แค่อยากจะเตือนว่าในเดือนนี้นะคะสิ่งต่างๆสิ่งดีๆเนี่ยเกิดขึ้นแล้วขอให้ เหมือนกับไม่ ไม่ใจร้อนหรือไม่ก็ไม่หงุดหงิดจนเกินไปมันอาจจะเสียการเสียงานได้เนาะโดยภาพรวมนะคะคุณมิถุนจ๋าในเดือนนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่เอาจริงๆนะโดยภาพรวมมันสวยเหลือเกินมันขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นแหละควบคุมให้ดีสติมาปุ๊บปัญญาเกิด <laughs> จัดการอะไรทุกอย่างได้ได้แน่นอนพลังคุณมีออร่าคุณมาเพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆไปนะคะค่อยๆไปเนาะ หวังว่าในคลิปนี้นะคะก็พอจะมีประโยชน์กับคุณมิถุนบ้างแหละนิดหน่อยก็ก็ดีใจแล้วนะคะอย่างที่ย้ำๆเลยทุกอย่างเนี่ย ในในเรื่องของดวงมันเป็นแค่แนวโน้มค่ะ มันเป็นแค่แค่ความน่าจะเป็นเท่านั้น แต่ตัวเราเองนี่แหละ สามารถที่จะจัดการ หรือไม่ก็เลือกเดินในสิ่งที่เราอยากจะเดินได้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะ โอกาสมันมาแล้ว ก็หวังว่าในเดือนนี้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์บ้างแหละเนาะ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้อ๋อ เอ่อหากท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้าง ก็ขอความกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ โอเคไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย